สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกๆ ท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบุญธรรมนำโชคนะครับ วันนี้แอดมินเดินทางมาที่ลานตมนะครับ ก็มาบอกคุณย่าสง่านะครับ บอกว่าโชคดีนะครับ ย่าสง่าให้ไปตำลาวนะครับ 416 นะครับ ผู้ใดได้ติดตามตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่าก็คงจะโชคดีนะครับ ในวันจันทร์ที่ 6 นะครับ มื้อนี้แอดมินก็จะได้นำน้ำแดงนะครับ มาถวายให้กับย่าสง่านะครับ วันนี้นะครับ เพราะว่าจะไปขอคุณย่าอีกนะครับ ให้ไปตำลาวในวันพุธนะครับ วันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะครับ รอติดตามกันด้วยครับเด้อ ว่าย่าง่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ ท่านใดนะครับที่ติดตามตัวเลขแนวทางของคุณย่าสง่านะครับ ก็น่าจะโชคดีนะครับงวดที่ผ่านมานะครับ 416 นะครับ สาธุเด้อย่า ลูกหลานก็โชคดี แต่ว่าบ่ได้หลายเด้อย่าเด้อ มื้อนี้ก็ได้นำน้ำแดงมาถวายให้กับย่าสง่าคือเก่านะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ อาทิตย์นี้ก็ขอให้เข้าทั้งสามมื้อเด้อย่าเด้อ จันทร์ พุธ ศุกร์นะครับ แต่วันจันทร์เข้าแล้วเด้อย่าเด้อ วันจันทร์เลขของย่าโชคดีไปแล้วนะครับ 416 นะครับ จะมาขอย่าในวันพุธ วันพุธที่ 8 นะย่าเด้อ วันพุธที่ 8 มกราคม 2568 ย่าขอไปตำลาวเด้อย่าเด้อ ก่อนอื่นนะครับ แอดมินก็จะถวายน้ำแดงให้กับย่าสง่าสาวซาคนงามนะครับ คนงามสาวซาย่าสง่านะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอพรนะเด้อครับเด้อ ขอพรขอโชคลาภกับย่าสง่านะครับ ให้เพิ่นซาเด้อย่าเด้อ ย่าสง่า สาวงามคนซานะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ นี่ครับ งวดที่ผ่านมาย่าสง่าเขียนให้ตัวนี้นะครับ 416 นะครับ ท่านใดนะครับที่ตัดเล่น 2 ตัวก็น่าจะโชคดีนะครับ ผลรางวัลที่ออกนะครับ 4609 นะครับ สาธุนะครับ ก่อนอื่นนะครับ แอดมินก็จะถวายน้ำแดงซะก่อนนะครับ ให้กับทางย่าง่านะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ อาทิตย์นี้ก็ขอให้โชคดีทั้งอาทิตย์เด้อย่าเด้อ วันพุธและวันศุกร์นะครับ วันจันทร์ได้มาแล้วนะครับ 46 นะครับ มื้อนี้ก็ได้นำน้ำแดงมาถวายให้ย่าคือเก่านะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเอาเด้อครับเด้อ จะมาขอตัวเลขโชคลาภกับย่าสง่านะครับ ให้ไปตำลาวในวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะครับ มารอลุ้นนำกันนะครับว่าย่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ วันนี้แอดมินก็เดินทางมาคนเดียวเหมือนเดิมนะครับ มาคนเดียว ย่าเพิ่นมักให้โชคนะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ วันพุธก็ขอให้โชคอีกเด้อย่า ให้ย่าเขียนใส่ธูปให้คือเก่าเด้อย่าเด้อ มื้อนี้นำน้ำแดงไปถวายนะครับ อยู่ที่ศาลของคุณย่าสง่านะครับ แต่ตอนเย็นย่าบุญธรรมว่าจะเอาผลไม้ถวายให้อยู่ก็ให้ย่านะครับ อยู่เถียงนาเด้อย่าเด้อย่าเคยไปหาบุญธรรมสามรอบนะครับ ย่าสง่านะครับ เดี๋ยวจะเอาผลไม้ถวายให้โต๊ะหนึ่งเด้อย่าเด้อ อยู่ทุ่งนานะครับ เพราะว่าเคยฝันเห็นย่าไปหาอยู่เถียงนาสามเทื่อนะครับ สำหรับแนวทางนะครับ ตำลาวในวันพุธที่ 8 นะครับ ย่าเขียนใส่ธูปให้คือเก่าเด้อย่าเด้อ ลูกหลานขออาทิตย์นี่ ขอให้เต็มทั้งอาทิตย์เด้อย่าเด้อ จันทร์ได้แล้วนะครับ วันพุธก็ขอให้เข้าเด้อย่าเด้อ วันพุธกับวันศุกร์นะครับ นี่ให้ย่าเขียนใส่ธูปนี่เด้อย่าเด้อ เขียนใส่ธูปให้ได้ตรงๆคือเก่าเด้อ สาธุนะครับ FC ท่านใดนะครับ ที่เข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวแรกคุณย่าสง่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ เอาชัดๆเด้อย่าเด้อ คือจังวันจันทร์ 416 ชัดเจนนะครับ วันพุธก็ขอให้ชัดๆคือเก่าเด้อย่าเด้อ เลขอะไรเนี่ย เลขหยังอะนะ เลข 1 บ่ครับ ถ้ามาอยู่ริมแท้เนี่ย อ่ะ ตัวแรกน่าจะเป็นเลข 1 นะครับ ผู้ใดเข้ามาก็สาธุเด้อครับเด้อ สำหรับตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณย่าสง่านะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวที่ 2 และตัวที่ 3 นะครับ ย่าสง่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ อาทิตย์นี้ก็ขอเต็มอาทิตย์เด้อย่าเด้อ จันทร์ได้แล้วนะครับ เหลือวันพุธกับวันศุกร์นะครับ สาธุเด้อย่าเด้อ ขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลนะครับ เดี๋ยวลูกหลานจะมีเงินซื้อน้ำแดงมาถวายให้กับย่าคือเก่านะครับ ย่าสง่า สาวสาคนงามนะครับ สาธุเด้อ ขอบคุณทุกไลค์ ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมนะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภเด้อครับเด้อ สำหรับแนวทางของคุณย่าสง่านะครับ ไปตำลาวในวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะครับ ก็ขอโชคดีมีโชคลาภนะครับ ขอโชคๆ มั่นๆ นะครับ ตัวแรกนะครับ ย่าเขียนให้แล้วเป็นเลข 1 นะครับ มารอดูตัวที่ 2 และตัวที่ 3 นะครับ ย่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ อ่ะ แปนเถอะเด้อ หน้าศาลของย่างานะครับ แอดมินบุญธรรมนำโชคก็มาตัดหญ้าให้เรียบร้อยนะครับ จนสุดถนนใหญ่นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวที่สองนะครับ ตัวที่สองย่าจะเขียนให้ตัวไหนนะครับ เอาชัดๆด้วยยาด้วยอย่าเป็นปริศนา ตัวแรกเป็นเลขหนึ่งเนี่ยนะครับ ตัวที่สองก็ชัดเจนนะครับ เป็นเลข5นะครับ15นะครับ สาธุเด้อยาเด้อ ขอเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่รางวัลนะครับ มื้อแลงจะแวะตลาดเด้อยาเด้อเดี๋ยวจะไปซื้อผลไม้นะครับ ไปถวายนะครับ ให้ยา ไปเซอร์เวยอยู่ตรงหน้าเด้อเพราะว่ามื้อนี้ไปตลาดบ่ทันนะครับ ขากลับถึงจะแวะตลาดแล้วซื้อแตงโมไปถวายให้กับยานะครับ กับผลไม้หลายๆอย่างนะครับ อยู่ใกล้ๆกับปู่องค์ดำนะครับ แต่ว่าจัดให้คนละโต๊ะนะครับ โต๊ะของยาสง่าจะเป็นโต๊ะหนึ่งนะครับ เพราะว่ายาสง่า เคยไปเข้าฝันนะครับเพิ่นไปกับหมู่หลายๆประมาณเกือบ20พุ่นนะครับ แต่หนึ่งในผู้หญิงคนนั้นนะครับ ผมจำได้ว่าเป็นยางานะครับเพิ่นใส่เสื้อลายนะครับ จริงๆแอดมินก็บ่เคยเห็น หน้าเห็นตาของคุณยางาหรอกครับ แต่ว่าแอดมินมาเล่าความฝันนะครับ ให้คุณแม่นางงามเพิ่นฟัง เพราะว่าคุณแม่นางงามเพิ่นเคยเห็นยาสง่านะครับ เป็นคนสวยเป็นสาวซานะครับ คนสวยสาวซานะครับ สาธุเด้อคนงามสาวซา ยาสง่านะครับ เดี๋ยวมาดูรอลุ้นตัวที่3นะครับ ว่ายาเพิ่นจะเขียนในตัวใดนะครับ มารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่3นะครับ ตัวแรกเป็นเลข1นะครับ ตัวที่2เป็นเลข5นะครับ งวดที่ผ่านมานะครับ ในวันจันทร์ที่6นะครับย่าสง่าเขียนให้416นะครับ มาเบิ่งวันพุธนะครับ ย่าเพิ่นจะเขียนให้ตัวใดนะครับ เลข1เลข5ชัดเจนเลยนะครับ ตัวที่3มารอลุ้นกันนะครับ ตัวที่3ซอยกันเบิงเด้อครับเด้อตัวที่3นะครับ เป็นเลขอะไรครับตัวที่3เป็นเลข0หรือเลข6ครับเนี่ย แต่ชัดเจนนะครับ คือ1กับ5นะครับตัวสุดท้ายน่าจะเป็นเลข0นะครับ150นะครับ ตัวสุดท้ายเป็นบ่ชัดเจนกับพิจารณาด้วยครับเด้อ อาจจะเป็นเลข0หรือเลข6นะครับ ท่านใดนะครับเห็นเป็นตัวไหนช่วยคอมเมนต์มาด้วยนะครับเพื่อแบ่งปันตัวเลขโชคลาภนะครับ แต่สำหรับแอดมินหวานจะเป็น156นะครับ สาธุเด้อยาเด้อ แต่2ตัวชัดเจนนะครับตัวที่3ไม่ชัดเจนนะครับ บางท่านอาจจะเห็นเป็นเลข0นะครับ บางท่านอาจจะเห็นเป็นเลข6นะครับแต่สำหรับแอดมินหวานจะเป็นเลข6นะครับ156นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของคุณย่าสง่าสาวสาคนงามนะครับ เพิ่นให้ไปตำลาวนะครับในวันพุธที่8มกราคม 2568 นะครับ156 651 นะครับอย่าลืมตัดวินวิน2ตัวด้วยครับเด้อ1551 1661 นะครับและ6556 นะครับ ผู้ใดเข้ามากับสาธุเด้อครับเด้อ ตัวเลขแนวทางตัวเลขโชคลาภของย่าสง่าสาวสาคนงามนะครับ 156 651 นะครับ จะลืมตัดเป็นวิ่ง 2 ตัวก็คือ 15 51 16 61 และ 5665 นะครับ ขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกแชร์ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ผู้ใดเข้ามารับชมในคลิปนี้ก็ขอโชคดีมีโชคลาภด้วยครับเด้อตำลาวในวันพุธที่ 8 มกราคม 2568 นะครับผู้ใดเข้ามารับชมก็ขอโชคโชคมันหมานๆเด้อครับเด้อขอโชคดีปีใหม่นี้นะครับ สวัสดีครับ